มาลองดูกันครับว่าแท็กซี่ตุรกีจะเป็นยังไง ตอนนี้คือเข้าในซอยนะน่าจะเป็นทางลัดหรือไม่ก็ทางอ้อมไกลอ่ะ
Senin adın ne?
โอเค
Gel, gel 2 lira.
เอ้ยไม่เป็นไรไม่เอาละ
No.
นี่นะฮะเราโบกเรียกแท็กซี่นะครับทุกคนมาลองดูกันครับว่าแท็กซี่ตุรกีจะเป็นยังไงถามเขาก่อนไหมว่ากี่บาทพี่ ป้องกันไว้ก่อน
How much? How much?
Taksimetre.
Okay.
อ๋อ
How many meter?
มิเตอร์โอเคมาลองดูกันครับว่าจะหมดเท่าไหร่นะโอเคนี่เขามีบริการแบบมายกกระเป๋าให้ด้วยนะดีเลยกระเป๋าผมหนัก <laughs> โอเคนี่
Nasılsın abi?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
นี่เขากดอ่ะพี่เขากดแล้วใช่ไหม
<laughs> อ่าโอเค
เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆดีกว่าเห็นว่าอันนี้เป็นท่าเรือเอมินูนูนะทุกคนจะเห็นได้ว่ามันก็มีสายไฟด้วยก็นะแต่สายไฟจะน้อยมากเลยอ่ะคือเป็นเส้นเดียวอย่างนั้นเองอ่ะนะส่วนมากจะอยู่ใต้ดินกันบางที่ก็แบบไม่มีเลยอ่ะไม่มีสายไฟเลย
ห้องใหญ่มาก
ตอนนี้ขึ้นไปเป็น11แล้วนะ12แล้วโอ้โหขึ้นเร็วจัง <laughs> นี่ทุกคนดูเห็นป่ะนี่ทุกคนดูเห็นป่ะฝั่งเนี้ยเป็นมัสยิดด้วยสวยมากเลยเนี่ยขึ้นมา14แล้วราคาที่ทุกคนเห็นน่ะทุกคนเอาไปคูณ
Close.
2.20 นะ
Close.
ใช่นั่นคือเป็นเงินบาทไทย
อ่า close.
Gördüğünüz gibi.
ตอนนี้เขาบอกว่าเราต้องอ้อมไกลหน่อยนะเพราะว่าทางปิดแต่ว่าทางก็ปิดจริงนะทุกคนใช่เขาไม่ได้โกหกนะมันมีการซ่อมแซมอยู่เมื่อกี้
No problem.
โอเค
ตอนนี้คือเข้าในซอยนะน่าจะเป็นทางลัดหรือไม่ก็ทางอ้อมไกลอ่ะ
Tamam. Güzel.
โอเค
<laughs>
เขาน่าจะมาทางลัดนะเป็นซอยเล็กๆอ่ะไม่วุ่นวายแถวเนี้ยไม่มีรถติดไม่มีอะไรเลย
Senin adın ne?
Benim adım Metin.
Metin.
เมทิน
Evet.
Benim adım Nil.
New.
Nil.
Senin adın ne?
Benim adım Hafiz.
Çok güzel.
<laughs>
Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
ตอนนี้ขึ้นมา21แล้วนะ
40 กว่าบาท
ส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่เคยนั่งแท็กซี่ที่ไทยด้วยนะผมก็ไม่รู้ว่าอะไรยังไงนะผมไม่เคยนั่งจริงๆนะเพราะว่าผมอยู่นราธิวาสไงมันไม่มีแท็กซี่เท่าไหร่นะดูจากแมปแล้วใกล้ถึงแล้วเนี่ยเขาบอกว่าถึงแล้ว
Tamam.
ถึงแล้ว23 24นะครับตอนนี้บนจอมิเตอร์นะครับถึงแล้วบริการดีนะบริการดีนะ28นะฮะทั้งหมด
แล้วก็สัก30
ได้ให้ไป30เลยนี่ก็ได้
28.
28พี่
เข้าใจภาษา
ไม่เข้าใจผมดูในจอเมื่อกี้
มีแต่สอง
อ่ะพี่ให้50ไปก่อนโอเคนี่
Gel.
โอเคโอเคโอเค
Gel, gel 2 lira.
เอ้ยไม่เป็นไรไม่เอาละ
No.
เขาจะให้เขาจะบอกทอนอีก2 บาทแต่ไม่เป็นไร
โอเค
เออ
Teşekkürler.
เขาให้30ไปเลยนี่คือเขาบริการดีนะเฮ้ยไม่แพงนะ2 คนน่ะถ้าเป็นเงินไทยประมาณ60กว่าบาทนะถามว่าแพงไหมก็ไม่นะผมว่าเพราะว่าเราหารกัน2 คนด้วยก็ตกคนละไม่กี่บาทเองนะครับเขาบริการดีด้วยไปทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
عليك صلى الله O Muhammad.